วันเด็กมศวจัดยิ่งใหญ่เด็กนานาชาติสืบสานวัฒนธรรม
พนักงานมศวเฮธนาคารกรุงไทยปล่อยให้กู้เป็นครั้งแรก
ตำรวจจังโก้เกินเหตุให้ใบสั่งเด็ก6 ขวบขี่มอเตอร์ไซค์จิ๋วชนรถยนต์
อาถรรพ์เรือสำราญอิตาลีเกิดลางแชมเปญไร้ฟองอับปางสุข13
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของ swu News ทางสถานีโทรทัศน์ Swu Channel มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวันนี้พบกับผมกิตตินันท์บุตรเคียนนิสิตคณะศิลปกรรมศาสตร์ชั้นปีที่ 2 ครับ
ค่ะและดิฉันนางสาวอันธิกาสุจันศรีนิสิตคณะศึกษาศาสตร์เอกเทคโนโลยีสื่อสารการศึกษาชั้นปีที่ 3 ค่ะ
swu News ในวันนี้ก็จะได้นำเสนอข่าวสารสาระน่ารู้ตลอดจนกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒไปยังคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่ามีวันสำคัญหลายวันนะครับหนึ่งในนั้นก็เป็นวันที่เกี่ยวข้องกับเยาวชนด้วย
ค่ะนั่นก็คือวันเด็กแห่งชาตินั่นเองนะคะซึ่งทางประเทศไทยของเราค่ะก็ได้จัดให้เสาร์ที่2นะคะสัปดาห์ที่2ของปีนะให้เป็นวันเด็กแห่งชาติซึ่งก็ถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญต่อเด็กและเยาวชนของประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ
ครับ ใช่ครับและในวันนี้นะครับวันที่ 14 มกราคมทางมศว ของเรานะครับก็ได้จัดงานวันเด็กขึ้นนะครับในชื่อว่าวันเด็กนานาชาติสืบสานวัฒนธรรมทั้งที่มศว ประสานมิตรและก็มศว องครักษ์ครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพันธ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเปิดเผยว่างานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2555 ได้จัดขึ้นในพื้นที่ทั้งมศว ประสานมิตรและมศว องครักษ์จังหวัดนครนายกซึ่งเน้นความหลากหลายทางวัฒนธรรมโดยใช้ชื่องานว่างานวันเด็กนานาชาติสืบสานวัฒนธรรมประจำปี 2555 โดยพื้นที่ในประสานมิตรนั้นจะเน้นเด็กในเมืองหลวงซึ่งมีทั้งเด็กต่างชาติโดยพื้นที่ประสานมิตรจะมีเด็กนานาชาติอย่างญี่ปุ่นเกาหลีจีนสหรัฐอเมริกาและประเทศในแถบยุโรปและเด็กไทย การจัดงานวันเด็กให้เด็กในเมืองซึ่งส่วนใหญ่มีความพร้อมยังคงเน้นสาระและคุณค่าเพื่อสร้างให้เด็กและเยาวชนมีความสนุกสนานและมีความสุขส่วนการจัดงานวันเด็กที่มศว องครักษ์นั้นก็มีเด็กหลากหลายมาจากสภาพครอบครัวที่มีฐานะต่างกัน เราได้เชิญผู้อำนวยการโรงเรียนในเขตอำเภอนครนายก 40 โรงเปิดพื้นที่องครักษ์สร้างความสุขและเปิดโอกาสให้เด็กในพื้นที่องครักษ์จากการประชุมทำให้เรารู้ว่าแต่ละโรงเรียนยังต้องการความช่วยเหลือจากมหาวิทยาลัยมากมาย และแต่ละโรงเรียนมีความต้องการความช่วยเหลือที่ไม่เหมือนกันบางโรงเรียนต้องการเน้นเรื่องวิชาการในสาขาวิชาต่างๆบางโรงเรียนต้องการเรื่องสุขภาวะพลานามัยและฐานความรู้ในสาขาคณะต่างๆ ทางโรงเรียนในเขตองครักษ์ยังต้องการอีกมากในงานวันเด็กที่มศวองครักษ์เด็กๆในพื้นที่ต้องการแสดงนะครับเช่นการเต้นการรำหากแต่สิ่งที่เขาขาดคือเสื้อผ้าและชุดการแต่งกายทางโรงเรียนสาธิตมศวประสานมิตรฝ่ายประถมจะจัดชุดเสื้อผ้าการแสดงให้เด็กๆทุกคนในช่วงท้ายนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพันธ์ได้บอกว่างานวันเด็กแห่งชาติทุกๆปีนั้น ไม่อยากเห็นเด็กๆได้โอกาสเพียงวันเดียวโดยเฉพาะพื้นที่ขาดแคลนหรือต้องการความช่วยเหลือ
ค่ะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นนะคะทางมศวของเราทั้งทางที่องครักษ์แล้วก็ทางฝั่งประสานมิตรก็ถือว่ามีเด็กเข้าร่วมกันเยอะแยะมากมายทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะและสำหรับข่าวต่อไปค่ะมหาก็เป็นวันสำคัญที่เพิ่งผ่านพ้นไปเมื่อสักครู่นี้เองนะคะนั่นก็คือวันครูแห่งชาตินะคะ
ครับ ครับ
16 มกราคมของทุกๆปีค่ะซึ่งมีโพลเผยออกมานะคะว่าเด็กในประเทศไทยของเราค่ะฝันว่าอยากจะเป็นครูในอนาคตค่ะ รองศาสตราจารย์ดร.องอาจ นัยพัฒน์คณบดีคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒกล่าวว่าวันเด็กผ่านไปเราจะเห็นความคิดเห็นของเด็กๆจำนวนมากอยากจะประกอบอาชีพครูเมื่อโตขึ้นส่งผลให้วันที่ 16 มกราคมในวันนี้ในปีนี้วันครูจึงมีความหมายอย่างยิ่งซึ่งการที่เด็กไทยอยากเป็นครูนั้นมีเหตุผลว่าอยากจะสอนเด็กๆให้เป็นเด็กดีสะท้อนให้เห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีที่อาชีพครูนั้นยังเป็นที่ใฝ่ฝันของเด็กไทยจะเห็นว่าภาพรวมของสังคมที่มีต่ออาชีพครูดีขึ้นกว่าเดิมนอกจากนี้เด็กๆที่เขาได้ใกล้ชิดก็ได้มีโอกาสเรียนรู้กับครูที่เกิดเป็นความประทับใจส่งผลให้เป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆอยากจะเป็นครูและเด็กๆส่วนใหญ่นั้นจะรักครูและชื่นชมครูเพราะครูใจดีเอาใจใส่รักและสนใจเด็กๆมอบความรักปรารถนาดีให้หากครูที่สอนเด็กๆในระดับเด็กเล็กประถมต้นต่อด้วยระดับประถมปลายมีโอกาสได้กอดเด็กๆจะทำให้เด็กรู้สึกปลอดภัยและมีความสุขเพราะในสังคมนี้พ่อแม่ไม่มีเวลาให้เด็กๆมากนักเด็กบางคนจึงโหยหาความรักจากผู้ใหญ่ซึ่งเด็กบางคนอาจจะต้องอยู่กับผู้สูงอายุและการที่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นั้นบ่อยครั้งจะเห็นช่องว่างที่เกิดระหว่างวัยซึ่งผู้สูงวัยสื่อสารกับเด็กไม่รู้เรื่องแต่เมื่อเขาได้มาโรงเรียนที่มีครูที่ทำหน้าที่เสมือนพ่อแม่คนที่สองเด็กๆจะรู้สึกปลอดภัยมีความสุขสนุกสนานดังนั้นจึงเห็นว่าครูนั้นมีความฝันที่จะทำให้เด็กเกิดที่จะทำให้เด็กในการใช้ชีวิตครูและเป็นครูได้ในอนาคต ค่ะก็ถือว่าครูนั้นก็ยังเป็นอาชีพที่ใฝ่ฝันของเด็กๆหลายคนนะก็ถือว่าครูนั้นเนี่ยเป็นผู้สร้างอนาคตของชาติอย่างแท้จริงเลยค่ะ
ใช่แล้วครับและในช่วงวันไหนที่ผ่านมานะครับนักเรียนโรงเรียนสาธิตของเราก็ได้ไปรับรางวัลนะครับเยาวชนดีเด่นแห่งชาตินะครับโดยนางสาวชาลิดาวิจิตรวงทองนักเรียนสาธิตมศวประสานมิตรของเรานักเรียนชั้นม.6 นะครับได้ไปรับรางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติที่ทำเนียบรัฐบาล อาจารย์กมลพัฒน์พุทธสันติธรรมรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมนักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยมและอาจารย์สศิธรวรรณพัฒน์นำนางสาวชาลิดาวิจิตรวงทองนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/4 วิชาเอกคณิตศาสตร์เข้ารับโล่รางวัลเยาวชนดีเด่นและนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติพร้อมกับเยี่ยมคารวะพณท่านนายกรัฐมนตรีเนื่องในวันเด็กแห่งชาติเมื่อวันพุธที่ 11 มกราคม ณ ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล
ค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะเพิ่งผ่านพ้นปีใหม่มาไม่นานนะคะ
ครับ
ทางมหาวิทยาลัยของเราค่ะก็ได้เดินหน้าเยี่ยมเยียนสื่อมวลชนนะคะซึ่งทางอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒของเรานะคะก็ได้ไปให้ของขวัญเพื่อเยี่ยมเยียนสื่อมวลชนค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพันธ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วิชิตลีลสิธรรองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนาและเจ้าหน้าที่นักประชาสัมพันธ์ศูนย์สารสนเทศและการประชาสัมพันธ์มศวนำปฏิทินอวยพรสวัสดีปีใหม่ 2555 แก่สื่อมวลชนสายหนังสือพิมพ์ฉบับต่างๆอาทิไทยรัฐเดลินิวส์ มติชน ข่าวสด ประชาชาติธุรกิจ บ้านเมือง สยามรัฐ สถานีโทรทัศน์ช่อง 11 สถานีโทรทัศน์ไทย PBS
และเมื่อในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับทางโรงเรียนสาธิตมศวประสานมิตรฝ่ายมัธยมนะครับก็ได้จัดการทดสอบความพร้อมทางการเรียนนะครับเพื่อพิจารณานักเรียนเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่
ค่ะ
1โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยมได้กำหนดวันในการรับสมัครทดสอบความพร้อมทางการเรียนเพื่อพิจารณานักเรียนเข้าศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานและหลักสูตรนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษโดยขั้นตอนเริ่มจากการรับบัตรคิวที่มีระเบียบวินัยการทดสอบมารยาทไทยที่แต่ละคนจะต้องปฏิบัติได้อย่างถูกต้องเหมาะสมการยื่นเอกสารใบสมัครเพื่อชำระเงินค่าสมัครที่เป็นไปตามระดับขั้นตอนโดยนักเรียนต้องดำเนินการสมัครด้วยตนเองถือว่าเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบที่ต้องปฏิบัติมีนักเรียนให้ความสนใจเข้าสมัครทดสอบกว่า 2,500 คนภายในงานยังมีอาจารย์ชาวต่างชาติให้บริการรับคำปรึกษาสำหรับผู้ที่สนใจหลักสูตรนานาชาติงานดังกล่าวนั้นจัดขึ้นที่บริเวณโถงล่างอาคารเฉลิมพระเกียรติและบริเวณโถงล่างอาคารวิทยาวิโรจน์
ค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะถือว่าเป็นข่าวดีกับ
ครับ
ทางมหาวิทยาลัยของเรานะคะและสำหรับพนักงานมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒทุกท่านค่ะซึ่งตอนนี้นะคะธนาคารกรุงไทยนะคะก็ได้ปล่อยให้กู้กับพนักงานมหาวิทยาลัยเป็นครั้งแรกนะคะหลังจากที่อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะได้ลุยชี้แจงและก็อธิบายสำเร็จได้โดยใช้เวลา1ปีและก็หวังว่าสถาบันการเงินอื่นๆนั้นจะได้ปล่อยทางเงินกู้อีกด้วยค่ะ
ครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพันธ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเปิดเผยว่าขณะนี้ธนาคารกรุงไทยได้ให้สิทธิ์แก่พนักงานมหาวิทยาลัยใช้สิทธิ์ของตัวเองเพื่อกู้เงินได้เหมือนกับข้าราชการมหาวิทยาลัยทุกประการซึ่งแต่เดิมนั้นพนักงานมหาวิทยาลัยจะไม่ได้รับสวัสดิการในการกู้เงินธนาคารใดๆเลยซึ่งก็ได้ประสานงานและลงไปชี้แจงกับทางธนาคารกรุงไทยเป็นธนาคารแรกทำงานอย่างต่อเนื่องมาประมาณ1ปีจนถึงตอนนี้ระเบียบบังคับได้เปลี่ยนไปด้วยการอธิบายรายละเอียดว่าพนักงานมหาวิทยาลัยอยู่ภายใต้มหาวิทยาลัยมีระยะเวลาในการทำงานโดยทำสัญญาเป็นระยะ1ปี3ปีหรือ5ปีและมีโอกาสต่ออายุการทำงานเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจึงควรมีสิทธิ์และมีโอกาสในการกู้เงินธนาคารเพื่อที่จะนำเงินไปใช้จ่ายสร้างอนาคตหรือที่อยู่อาศัยของตัวเองได้เทียบเท่ากับข้าราชการมหาวิทยาลัยทุกประการแต่เดิมการพิจารณาสิทธิ์ในการกู้เงินตามสัญญานั้นโดยดูแค่ตัวอักษรในหนังสือซึ่งไม่ได้ดูตามสภาพจริงจะทำให้พนักงานมหาวิทยาลัยซึ่งไม่ได้มีแค่มศว.เท่านั้นแต่หมายรวมไปถึงมหาวิทยาลัยของรัฐบาลและเอกชนทั่วประเทศอีกด้วย ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะกับทางพนักงานมหาวิทยาลัยของเราก็จะได้รับสวัสดิการที่เพิ่มเติมขึ้นมาทัดเทียมกับข้าราชการมหาวิทยาลัยค่ะ ค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะเราก็ไปพักเบรกกันสักครู่แล้วกลับมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ
เราอาจเป็นคนที่อยู่ซอยเดียวกับคุณ ลูกผมอาจเรียนโรงเรียนเดียวกับลูกคุณ
ทราบตอนนี้ผมมองเห็นวัตถุต้องสงสัย ผมขยับอะไรไม่ได้เลย ไม่ได้ขยับตามอันตราย
เรามีความรู้สึกเหมือนกับคุณทุกคน แต่ไม่มีความรู้สึกใดจะหยุดยั้งสำนึกที่จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดได้ เพราะเราคือทหารของประชาชน
ค่ะก็กลับกันเข้ามาสำหรับช่วงที่ 2 กับรายการ swu News นะคะสำหรับข่าวต่อไปค่ะถือว่าเป็นเหตุการณ์ซ้ำซ้อนประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะคะ
ครับ
กับเรือสำราญประเทศอิตาลีค่ะซึ่งตอนนี้นะคะก็ได้เกิดล่มอับปางลงนะคะเสมือนกับเรือไททานิกที่เคยเกิดเมื่อหลายร้อยปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะซึ่งในตอนนี้นะคะเขาก็ถือว่าเป็นอาถรรพ์ของศุกร์13ค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานความคืบหน้าเมื่อวันที่ 16 มกราคม กรณีเรือสำราญคอสตาคอนเนอร์เดียของบริษัทคอสตาโคเชราของอิตาลีชนหินโสโครกและอับปางใกล้ชายฝั่งเกาะโซลาขออภัยค่ะใกล้ชายฝั่งเกาะไอโซลาเดลกิกลิโอโดยล่าสุดมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น 5 คนสูญหายอีก 12 คนสำหรับผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือช่วงเช้าวันอาทิตย์รวมทั้งคู่ฮันนีมูนชาวเกาหลีใต้ที่พบรอดชีวิตปาฏิหาริย์หลังจากติดใต้ซากเรือนานกว่า 30 ชั่วโมงโดยคู่รักที่รอดชีวิตนั้นคือนายฮันกีด็อกและภรรยาจองฮเยอึนครูวัย 29 ปีทั้งคู่เผยผ่านสำนักข่าวฮอนฮัฟของเกาหลีใต้ว่าทั้งสองตะโกนร้องขอความช่วยเหลือนานนับชั่วโมงหลังจากพลาดการอพยพเรือในครั้งแรกก่อนที่ได้รับการช่วยชีวิตในเช้าวันถัดมาอย่างไรก็ดีมีรายงานด้วยว่าเรือสำราญดังกล่าวนั้นสอลางไม่ดีนับตั้งแต่พิธีเปิดเดินสมุทรอย่างเป็นทางการครั้งแรกเมื่อปี 2548 โดยแชมเปญที่ใช้ฉลองนั้นไม่มีฟองพุ่งออกมาส่วนวันที่เกิดเหตุอับปางก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 13 อีกด้วย
ก็นับว่าเป็นความเชื่อเรื่องศุกร์13ที่เป็นไปในทางที่ไม่ค่อยจะดีกันนะครับและในข่าวต่อไปนะครับพี่ดิวครับ
ค่ะ
Apple ถือว่าเป็นเจ้าของนวัตกรรมในเรื่องเครื่องมือไฮเทคเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะไม่ว่าจะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆออกมาไม่ว่าจะเป็น iPad iPhone 4S ซึ่งตอนนี้กำลังล่าสุดอยู่เลย
ครับใช่แล้วครับและ Apple นะครับก็ได้สั่งระงับขาย iPhone 4S ในจีนนะครับหลังจากเกิดเหตุจลาจลขึ้น บริษัท Apple Inc. ประกาศระงับการจำหน่ายโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุด iPhone 4S นะครับทุกร้านของตนในกรุงปักกิ่งและมหานครเซี่ยงไฮ้นะครับหลังเกิดเหตุลูกค้าจำนวนมากที่ไปรอซื้อ iPhone 4S ที่ร้าน Apple ในเขตซานหลี่ตุนทางตะวันออกของกรุงปักกิ่งแบบข้ามคืนท่ามกลางอากาศหนาวเย็นจัด โกรธแค้นที่ร้านไม่เปิดให้ในเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 13 มกราคมดังที่ประกาศไว้จึงฮือปะทะกับรปภ.และขว้างปาไข่ใส่ร้านและพนักงานจนเกิดจลาจลขนาดย่อมมีผู้ถูกจับอย่างน้อย2คน
ค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะช่วงสุดสัปดาห์นี้ค่ะมาแนะนำภาพยนตร์ค่ะกับเรื่องที่น่าสนใจในระบบ
ครับ
3D นะคะกับเรื่อง The Darkest Hour ค่ะ ภาพยนตร์เรื่อง The Darkest Hour เป็นเรื่องราวของมนุษย์ 5 คนที่พบว่าตัวเองอยู่ในมอสโก พวกเขาต้องสู้เพื่อเอาชีวิตรอดจากเอเลี่ยนที่เข้าโจมตีอย่างรุนแรง ความน่าตื่นเต้นที่โดดเด่นในรูปแบบ3มิติของความงามในกรุงมอสโกแบบคลาสสิก พร้อมด้วย Special Effect ที่น่าตื่นเต้นและน่าสนใจ ค่ะก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่น่าสนใจนะคะสามารถรับชมได้ในระบบ3มิตินะคะก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะไปรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันได้นะคะกับ The Darkest Hour ค่ะ
ครับและในข่าวต่อไปนะครับก็ เกี่ยวกับเรื่องของเด็กเล็กๆนะครับเมื่อสักครู่เป็นข่าวของวันเด็กต่อมาเป็นข่าวเกี่ยวกับเด็กเช่นกันนะครับ
ค่ะ
ตำรวจของเม็กซิโกนะครับจังก้าสั่ง เขียนใบสั่งนะครับให้เด็ก6 ขวบข้อหาที่ขี่จักรยานมอเตอร์ไซค์คันจิ๋วชนรถยนต์สำนักข่าวต่างประเทศรายงานเมื่อ 13 มกราคมที่ผ่านมาว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองซิอูดาด ฮัวเรสของเม็กซิโกนะครับให้ใบสั่งเด็กชาย 6 ขวบหลังขี่รถมอเตอร์ไซค์มิเนเจอร์ของเด็กเล่นนะครับชนรถยนต์ SUV โดยระบุว่าขับขี่ยานพาหนะโดยไม่มีใบอนุญาต และยานพาหนะไม่ได้รับการจดทะเบียนพร้อมทั้งยึดรถของเล่นไว้เป็นของกลาง
ก็ถือว่าเป็นเรื่องเด็กๆที่ไม่เด็กเลยนะคะ
ครับ
อย่างไรนะคะพ่อแม่ผู้ปกครองก็ควรจะดูแลบุตรหลานของท่านนะคะไม่ให้ไปก่อเกิดเหตุแบบนี้ได้
ครับ ครับก็ไม่รู้ว่าน้องคนนี้หัวร่างข้างแตกหรือเปล่าครับขับรถมอเตอร์ไซค์คันจิ๋วแล้วไปชนรถยนต์ครับ
ถือว่า คันเล็กๆแต่ว่าไปชนรถยนต์ได้นี่ก็ถือว่ารอดได้มานี่ก็สุดยอดแล้วนะคะค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก่อนจะจากกันไปค่ะมีข่าวประชาสัมพันธ์จากชมรมส่งเสริมงานอดิเรกนะคะก็ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจนะคะเข้าร่วมส่งผลงานประกวดกับโครงการสื่อสร้างสรรค์กับมศวในอนาคตนะคะซึ่งก็สามารถส่งเข้าร่วมผลงานได้นะคะถึง3ประเภทนะคะสำหรับประเภทที่1ค่ะนั่นก็คือประเภทภาพวาดค่ะประเภทภาพถ่ายและก็ประเภทสื่อมัลติมีเดียประเภทวิดีโอหรือว่า
ครับ
VTR นั่นเองค่ะซึ่งสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถส่งกันเข้ามาได้นะคะโดยรายละเอียดนั้นจะต้องมีเนื้อหาเกี่ยวกับทางมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒของเราในยุคอนาคตค่ะในมุมมองของท่านนะคะว่าจะเป็นอย่างไรไม่จำกัดความคิดและก็อุปกรณ์ที่จะใช้ในการส่งผลงานนะคะและสำหรับผู้ที่ส่งผลงานค่ะสามารถส่งได้ด้วยตนเองนะคะในวันที่ 16-18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2555 นี้นะคะที่บริเวณใต้ตึกคณะศึกษาศาสตร์นะคะหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เว็บไซต์นะคะ www.tagoontor.com/hobbyclub2555 นะคะและมีรางวัลนะคะมูลค่ามากกว่า 8,000 บาทเลยทีเดียวนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะสามารถส่งผลงานเข้าร่วมกันได้และที่สำคัญค่ะส่งผลงานเข้ามาร่วมยังไม่พอนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ตราประทับกิจกรรมหมวด3ค่ะส่งเข้ามาร่วมกับทางชมรมส่งเสริมงานอดิเรกในครั้งนี้นะคะจะได้รับไปเลยค่ะสำหรับตราประทับหมวด3ค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยนะครับแค่ส่งผลงานไปก็ใครที่ยังไม่ได้รับตราหมวด3ก็ได้รับตราหมวด3อีกทั้งยังมีสิทธิ์ที่จะไปลุ้นรับรางวัลมูลค่ากว่า 8,000 บาทอีกด้วยนะครับ
ก็เหมือนเป็นการปล่อยของนะใครที่มีของก็มาปล่อยกันในงานนี้ค่ะ
ครับและในวันนี้นะครับผมกิตตินันท์บุตรเคียน
ค่ะและดิฉันนางสาวอธิการสุจันศรีค่ะ
ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เกียรติในการรับชมพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ